ให้
ยังยังไม่อยากยังไม่อยากนะคะ
ใช่แต่เดี๋ยวมาคุยกันต่อในช่วงหน้า เดี๋ยวมาคุยกันว่าจะได้เข้าวงการบันเทิงกับเรื่องระยะเลยไหมหรืออะไรยังไงเดี๋ยวติดต่อกันช่วงหน้าค่ะ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะคุณผู้ชม
ในช่วงสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน ไม่นิ่งนอนใจและพร้อมสนับสนุนทุกความช่วยเหลือ นอกเหนือจากการช่วยเหลือหลักผ่านมาตรการต่างๆของภาครัฐ โดยตลอดช่วงการแพร่ระบาดจนถึงปัจจุบัน กลุ่มบริษัท Gulf จึงได้เข้าไปช่วยเหลือหลายภาคส่วน ตั้งแต่โรงพยาบาลไปถึงชุมชนต่างๆ ครอบคลุมทั้งในด้านการปกป้องการแพร่เชื้อ การดูแลรักษาผู้ป่วย และการดำรงชีวิต เพราะเล็งเห็นถึงความสำคัญด้านสาธารณสุข รวมทั้งยังให้ความสำคัญกับสุขภาพของเหล่าคณะแพทย์และพยาบาล กลุ่มบริษัท Gulf จึงจัดทำโครงการสนับสนุนงบประมาณจัดซื้อเครื่องมือแพทย์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และโครงการจัดหาและมอบหน้ากากอนามัย ทั้ง เค เอ็น เก้าสิบห้า และหน้ากากผ้าหลายโครงการอาทิ สนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวน สามสิบสี่ล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท ให้แก่โรงพยาบาลทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเพื่อให้การดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งสามารถตรวจวินิจฉัยอาการของโรคได้อย่างแม่นยำ นำไปสู่การกำหนดแนวทางรักษาได้อย่างเหมาะสมยิ่งขึ้น นอกจากสนับสนุนเครื่องมือแพทย์เพื่อใช้ในการตรวจรักษาแล้ว อุปกรณ์ป้องกันเบื้องต้นอย่างหน้ากากอนามัยก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณหมอและพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยโควิดอย่างใกล้ชิด จึงจัดโครงการมอบหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ชนิด เค เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน หนึ่งแสน ชิ้น ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ รวมถึงโรงพยาบาลที่ขาดแคลน สำหรับนักรบด่านหน้าอย่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุข แพทย์ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อสมกำนัน ผู้ใหญ่บ้านที่มีภารกิจสำคัญในการตรวจคัดกรองบุคคลที่เข้ามาภายในชุมชนของตนเอง จึงมีความเสี่ยงที่จะติดโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมาก บริษัทจึงได้มอบหน้ากากอนามัยแบบผ้าให้แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวในสิบจังหวัดเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อนอกจากนั้นกลุ่มบริษัท Gulf ยังสนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อเครื่องวัดอุณหภูมิ เจลแอลกอฮอล์ เฟสชิลด์ ถุงยังชีพ และสนับสนุนการจัดตั้งโรงทานในจังหวัดต่างๆ ซึ่งความช่วยเหลือไม่ใช่จำกัดอยู่เพียงในประเทศเท่านั้น กลุ่มบริษัท Gulf ยังขยายความช่วยเหลือด้วยการส่งมอบหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ ให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศจีน อีกทั้งยังมอบเงินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในจังหวัดนินทวนและจังหวัดเบนแจ ประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โครงการ Gulf ส่งพลังสู่ชุมชน มอบข้าวกล่องสู้ภัยโควิด สิบเก้า มุ่งเน้นให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชน กลุ่มเปราะบาง ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร กลุ่มแรงงานในโรงงาน หรือในสถานประกอบการ กลุ่มลูกจ้างรายวันที่ถูกเลิกจ้างนอกจากนี้ยังถวายภัตตาหาร ยารักษาโรค และปัจจัยส่งต่อให้พระภิกษุสามเณร เช่นวัดประยูรวงศาวาสวรวิหาร วัดกัลยาณมิตร วัดโมลีโลกยาราม โดยดำเนินการโครงการรวมระยะเวลา ห้าสิบ วัน บริษัทได้จัดส่งอาหารกล่องคุณภาพดี สู่ชุมชนแออัดที่กระจายอยู่ทั่ว ห้าสิบ เขตในกรุงเทพมหานคร รวมจำนวนข้าวกล่อง สองแสน กล่องกลุ่มบริษัท Gulf ร่วมมือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มอบถุงยังชีพจำนวน สองพันสี่ร้อย ถุง ให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ เก้า ตำบล ของอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายครัวเรือน ไม่เฉพาะคนไทยทุกภาคส่วนเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ช้าง สัตว์คู่บ้านคู่เมืองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน เมื่อภาคการท่องเที่ยวต้องสะดุดเพราะโรคร้าย กลุ่มบริษัท Gulf จึงเข้าช่วยเหลือผ่านโครงการ ช่วยช้างไทยสู้ภัยโควิด โดยบริจาคเงินงบประมาณในการจัดซื้อยาและเวชภัณฑ์ให้แก่โรงพยาบาลช้าง จังหวัดกระบี่ และโรงพยาบาลช้าง จังหวัดลำปาง รวมทั้งการบริจาคงบประมาณให้แก่สมาคมสมาพันธ์ช้างไทย จังหวัดเชียงใหม่ ทั้งหมดนี้คือความห่วงใยจากกลุ่มบริษัท Gulf ที่มีต่อคนไทยทุกคน ทุกภาคส่วน แม้ในยามวิกฤต บริษัท Gulf Energy Development จำกัด ตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ว่า พร้อมจะผ่านวิกฤตนี้ไปพร้อมคนไทยทุกคน
เขามาจีบฟอร์มไหนละคนที่มาจีบ